ได้เวลามาว่ากันเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายผม list มาคร่าวๆวันนี้เพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นทราบว่าบางนโยบายนั้นต้องรบกวนคุณผู้ชมไปศึกษาหาความรู้ต่อกันเอาเองเพราะ เวลาในการหาเสียงบางทีบางนโยบายมัน3นาทีมัน5นาทีมันครึ่งชั่วโมงมันยังไม่เข้าใจมันมีอะไรบ้างติดตามพร้อมกันฮะ2 สัปดาห์นิดๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเลือกตั้งแล้วแกนนำทุกพรรคก็เดินหน้าหาเสียงกันคราวนี้เรื่องของปากท้อง เป็นเรื่องที่หลายพรรคนั้นคิดที่จะทำกันนะฮะ ผมเชื่อว่าการเมืองในครั้งนี้เนี่ยเรื่องของปากท้องมาแรงที่สุดเพราะว่าพรรคการเมืองก็จับได้แล้วจับทางได้แล้วว่าประชาชนบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะฟังเรื่องอะไรที่มันยากๆไม่อยากฟังเรื่องอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์เฉพาะของนักการเมืองเท่านั้นเขาอยากฟังอะไรก็ตามที่ช่วยให้กระเป๋าสตางค์เขามันสบายขึ้น ที่มันเปิดสมุดบัญชีมาแล้วเห็นเลขแล้วมันสบายใจอ่ะมันอยู่ต่อไปได้อ่ะมันมีแรงที่จะตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้แล้วก็ทำงานกันต่อไปพรรคการเมืองส่งรายละเอียดนโยบายไปเรียบร้อยแล้วแต่จุดอ่อนมีอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นตรวจสอบนโยบายแต่กรรมการการเลือกตั้งนั้นไม่มีโน้ตฮาวเพียงพอที่จะไปฟันได้นะฮะว่านโยบายนี้ทำได้ทำไม่ได้ ไม่ใช่อำนาจกกต. คือกกต.ไม่ใช่สำนักงานนโยบายบริหารหนี้สาธารณะ ถูกไหมฮะคือกกต.ไม่ใช่หน่วยงานที่บริหารเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณก็ไม่ได้รู้หรอกว่า ในการทำตามวินัยการเงินการคลังทำได้จริงหรือทำไม่ได้จริงแต่ก็ส่งไปตามกฎหมายมันมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมันบังคับอยู่แล้วว่ามันต้องส่ง มากไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับอย่าไปหวังกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาหลายคนบอกว่าเดี๋ยวเขาสัญญาไว้อะพอเขาได้เป็นรัฐบาลปั๊บเดี๋ยวเขาต้องไปแถลงกับรัฐสภาแล้วตอนนั้นนะเขาจะตายไม่ตายนะฮะ เวลารัฐบาลแถลงนโยบายต่อสภาสภาไม่มีสิทธิ์ยกมือขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่ผ่านไม่มีฮะแถลงนโยบายเฉยๆเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาแต่จะไม่มีการโหวตว่าแถลงเสร็จแล้วผ่านหรือไม่ผ่าน ประเทศไทยเคยใช้มาแล้วครั้งหนึ่งแถลงนโยบายเสร็จปั๊บไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่านปั๊บรัฐบาลล่มเลือกตั้งกันใหม่อีกปฏิวัติกันอีกรัฐประหารกันอีกถูกไหมฮะคราวนี้เรามาดูครับ <coughs> จุดอ่อนของนโยบายต่างๆเราดูไปพร้อมกันการหาเสียงโดยให้จำนวนเยอะเว่อร์ไว้ก่อนผมต้องบอกแบบนี้นะว่ากลยุทธ์นี้สำเร็จมาแล้วแล้วครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยจะสำเร็จหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะฮะผมจะแบ่งปันความเป็นไปไม่ได้ไปสู่ทุกพรรค ไม่ต้องกลัวไม่ใช่ว่าจะเข้าข้างใคร แต่ว่านโยบายลักษณะแบบนี้คุณต้องรู้ไว้ก่อนว่า เวลาประกาศทีหนึ่งมาแข่งกัน700 800 900อีกพรรคหนึ่งมาบอกเดี๋ยวให้1,000อีกพรรคหนึ่งมาทันทีเลยอีกสัปดาห์ต่อมาตูม10,000 บาทไม่มีใครประกาศแบบนี้ได้เลยอ่ะแต่มีพรรคหนึ่งที่กล้าประกาศคราวนี้ถามว่าทำได้หรือไม่ทำไม่ได้หรือไม่ยังไม่มีใครหาคำตอบให้ได้จนถึงทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมครับจนกว่าเขาจะทำซึ่งถ้าเขาทำหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณเลือกเขาแล้วลักษณะการประกาศนโยบายแบบนี้คุณต้องดูให้ดีเพราะมันจะเป็นการดึงดูดพวกเราเข้าไปหานโยบายนี้แล้วรู้สึกว่าดีเหลือเกินอย่างน้อยไม่ต้องคิดอะไรหรอกขอ 10,000 บาทมาก่อน และที่สำคัญคือเมื่อเขาเข้าไป กลยุทธ์จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในอดีตที่ผ่านมาผมไม่ได้บอกว่าพรรคเพื่อไทยนะ ในอดีตที่ผ่านมาเวลาตังไม่พอ พรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลเขาจะออกพระราชกำหนด ออกพระราชกำหนดมาเพื่อกู้เงินเอามาใช้ในนโยบายที่เขาหาเสียงไว้ว่า เขาจะให้ประชาชน แต่พอออกเป็นพระราชกำหนดปั๊บเนี่ยมันเป็นการใช้เงินนอกงบประมาณมันจะมีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าเฮ้ย นี่มันเป็นการใช้เงินที่ไม่ฉุกเฉิน มันหลีกเลี่ยงได้ ไม่จำเป็นต้องกู้พอกู้ไม่ได้ปั๊บพรรคการเมืองก็จะบอกว่านี่ไง ฉันทำแล้วนะแต่ศาลไม่ให้ฉันทำคุณพอเก็ตไหมฮะ นี่คือแบบที่หนึ่งที่หลายประเทศและหลายพรรคใช้ในการหาเสียงคือหาเสียงไปก่อนเพราะตอนหาเสียงมันไม่มีองค์กรที่จะจับได้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าแต่พอเข้าไปปั๊บเฮ้ยทำให้ดูด้วยว่าฉันทำได้นะแต่พอทำปั๊บไปติดขั้นตอนอื่นซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าขั้นตอนนั้นเราจะไม่ผ่านแต่หาเสียงไปก่อนเพราะมันดึงดูดทุกอย่างแล้วคุณจะสังเกตได้ว่าพอประกาศไปปั๊บเนี่ยสื่อมวลชน พากันไปลุมพรรคเพื่อไทยแล้วก็พยายามที่จะหาความเป็นไปได้ว่านโยบายนี้มันได้หรือไม่อันนี้วิธีที่หนึ่งซึ่งถามว่าผิดหรือไม่อันนี้สุดแล้วแต่มันไม่ผิดกฎหมาย แต่คุณผู้ชมต้องรู้เท่าทันนะฮะ ต่อไปเรามาดูค่าไฟกันหน่อย เช่นเดียวกันค่าไฟ บอกเลยครับ เวลามีข่าวค่าไฟมาปั๊บเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมนะว่าค่าไฟที่เราจ่ายกันทุกวันนี้ที่เราไปสัมภาษณ์บรรดาพี่น้องประชาชนทุกคนค่าไฟในเดือนเมษายนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะ สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่นั้นเป็นค่าไฟที่จะเก็บในเดือนพฤษภาคม ดังนั้นค่าไฟในเดือนเมษายน ค่าไฟในเดือนมีนาคมค่าไฟในเดือนกุมภาพันธ์และมกราคม อัตราการเก็บอัตราการคูณอัตราการคำนวณเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นเวลาจะอธิบายปั๊บ ก็จะอธิบายบางทีไม่เข้าใจกันเนื่องจากคำบางคำเป็นคำที่ก็หาคำอธิบายให้ธรรมดาไม่ได้โครงสร้างค่าไฟยังไม่ขยับแต่จะขยับเดือนหน้าแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะขยับลงมาเพราะประชาชนไม่เห็นด้วยกับการขยับเดือนหน้าค่าไฟจะเปลี่ยนทุก4เดือนคุณผู้ชมจำไว้แบบนี้4เดือนเปลี่ยน1ครั้งอีก4เดือนก็จะเปลี่ยนอีก1ครั้งนะฮะ และที่สำคัญคือเวลาคุณเข้าไปในแอป ผมเองมีแอปการไฟฟ้านครหลวงมันจะมีให้เทียบด้วย ผมใช้ไฟฟ้าเดือนเมษายนปีนี้มันจะมีให้เทียบด้วยนะ เมษายนปีที่แล้วคุณใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่ ถ้าคุณเอามาเทียบกันแบบนี้ก็ตายเพราะว่าค่า FT ของปีนี้98สตางค์ค่า FT เมษายนปีที่แล้ว24สตางค์แน่นอนว่าปีนี้ต้องแพงกว่าถูกไหมฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าโครงสร้างค่าไฟเป็นธรรมนะฮะ ค่า FT ที่ไม่เป็นธรรมโปรดไปแก้ และค่าไฟฐานที่ไม่เป็นธรรมที่ไปเอื้อนายทุนใหญ่มีอยู่จริง โรงไฟฟ้าที่ ตั้งอยู่เซ็นสัญญากับการไฟฟ้าแต่ไม่ได้เดินเครื่องผลิตเลยแต่ได้เงินค่าไฟทุกๆเดือนจากเรามันมีอยู่และมันมีอยู่เกือบ10โรง เนี่ย ถ้าผมจะอธิบายตรรกะนี้นะผมขอหยิบยกการอธิบายตรรกะของอาจารย์วีระ อาจารย์วีระอธิบายได้เข้าใจง่ายมากมันเหมือนอะไรรู้ไหมครับมันเหมือนกับคุณ ไปเช่ารถยนต์จากบริษัทหนึ่ง บริษัทที่เขาให้เช่ารถยนต์น่ะเขาต้องเตรียมรถไว้ให้พร้อม เหมือนกันกฟผ.ก็จะไปซื้อสัญญาเซ็นสัญญาซื้อไฟจากบริษัทหนึ่งบริษัทนั้นก็ต้องเตรียมให้พร้อมแต่ไม่ได้หมายความว่าเราใช้รถทุกวันนะฮะ เช่นเดียวกัน กำลังการใช้ไฟฟ้าเราไม่ต้องการการผลิตมากไปกว่านี้แล้ว โรงงานได้ตังค์ไหมได้ตังค์เหมือนบริษัทที่เป็นเจ้าของรถยนต์เราไปเช่าเขามาแล้วอะแต่เราไม่ได้ใช้รถเขาเลยเพราะเราใช้รถตัวเรา เหมือนกันเราก็ต้องจ่ายให้เขานี่คือการยกตัวอย่างอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะในส่วนเล็กๆของค่าไฟเท่านั้นอ้าวดังนั้นเวลาเราดูกันเรื่องนี้ มันไม่ขาด เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเองผมขอใช้คำนี้นะ หาข้อมูลเพิ่มเองผมรบกวนคุณผู้ชมจริงๆครับนโยบายบางนโยบาย นักการเมือง เขาก็พยายามอธิบายกันอย่างเต็มที่ในรายการทีวีก็พยายามอธิบายกันอย่างเต็มที่แต่ว่า มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าบางเรื่องมันต้องอธิบายกันยาวและยาก เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลดดีกรีความยากของนโยบายลงแล้วจะมีบางนโยบายมาเล่าสู่กันฟังช่วงนี้เอาประมาณนี้ก่อนกับนโยบายที่ขอร้องให้คุณไปหาข้อมูลเพิ่มด้วย ผมขอเอาเป็นนโยบายผู้สูงอายุ ถ้าคุณผู้ชมจะเห็นนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าหลายพรรคการเมืองทุ่มนโยบายไปกับการแจกเงินให้กับเบี้ยคนชราในรูปแบบชื่อต่างๆไม่รู้แหละเกินอายุ60ได้ 3,000 อย่างเงี้ย มีการจ่ายเบี้ยคนชราบางพรรคยังเป็นขั้นอยู่ 60 ถึง 70 อัตราหนึ่ง 70 ถึง 80 อัตราหนึ่งบางพรรคก็60ขึ้นไปปุ๊บอัตราเดียวเลยแล้วบางพรรคก็60ขึ้นไปปุ๊บอัตราเดียวแล้วเป็นอัตราที่สูงมาก ถ้านับ4ปีก็เกินล้านล้านนะฮะก็ไม่ต้องเจาะจงกันไปแต่ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเข้าแล้วนะฮะแต่ดันเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเร็ว และกลายเป็นว่าคนชราในประเทศไทยจะต่างจากคนชราในประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วประเทศอื่นนั่นคือเรามีคนชราที่ ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เพราะว่าไม่มีเงินออมเยอะมาก ดังนั้นนี่คือจุดอ่อนของทุกพรรคการเมือง พรรคการเมืองใดก็ตามผลิตนโยบายแบบนี้ออกมาเขาก็คาดว่าเขาจะได้เสียงสนับสนุนและกากบาทในคูหาเลือกตั้งจากพวกท่านซึ่งเป็นคนชราหรือจากพวกท่านที่เป็นคนที่รู้สึกว่าทุกวันนี้ต้องเลี้ยงคนชรา ดีเหมือนกันเว้ย มีพรรคหนึ่งให้สมมุติ 3,000 บาทอย่างเงี้ย 3,000 บาทต่อเดือนก็ดีเหมือนกันนะคนชราก็อยากได้ลูกคนชราก็บอกว่าก็ดีเหมือนกันจะได้บรรเทาฉันจะได้เอาเงินเดือนของฉันไปใช้อย่างอื่นบ้างเพราะว่าจะต้องไปอุดหนุนให้กับคุณแม่คุณพ่อที่ชราแล้วอันนี้ต้องระวัง เพราะนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเตือนแล้วนะฮะ ว่าถ้าดูแลคนชรากันไปแบบนี้โดยที่ไม่ปรับโครงสร้างอื่นเพื่อทำให้คนชรานั้นมีเงินเพิ่มขึ้นหรือไม่ปรับโครงสร้างในระยะยาวที่ทำให้คนที่กำลังจะชราคือคนที่อายุ50ตอนนี้หรือว่าคนรุ่นผมที่อายุ40อยู่ตอนนี้ ทำยังไงอีก20ปีผมจะเป็นคนชราที่ไม่ต้องรับเงินจากรัฐแล้วดูแลตัวเองได้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ผมเชื่อว่าไม่รอด ตอนนี้เรากำลังเน้นหาเสียงผู้สูงอายุ ผมใช้คำนี้ อีกเรื่องหนึ่งละกันสั้นๆเรื่องการศึกษาครับ พอไปเรื่องการศึกษาคุณผู้ชมครับเป็นที่น่าเศร้าอย่างยิ่งนะฮะว่าในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้แทบไม่เห็นพรรคไหนเลยแตะโครงสร้างปฏิรูปการศึกษาแต่ไปมุ่งเถียงกันเรื่องไข่ต้ม กินไข่ต้มกี่ซี่คลุกน้ำปลาพอเพียงซาบซึ้งอะไรก็ไม่รู้อะ คือผมเข้าใจว่า การเมืองแรงนะฮะ แล้วผมเชื่อเหลือเกินถ้าคุณผู้ชมอ่านคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ว่ามันคือเหมือนกับการวิพากษ์วิจารณ์ระบบศึกษาแต่จริงๆแล้วมันคือการวิพากษ์วิจารณ์อุดมการณ์ทางการเมือง เก็ตไหม เก็ตไหมแล้วอันนี้ประสงค์ดีต่อเด็กไหมเด็ก5 ขวบมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าคุณกำลังทุ่มเถียงกันเรื่องประชาธิปไตยราชาธิปไตย พระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญขอโทษนะพูดได้ไม่เป็นไร แต่กำลังจะพูดเพราะหวังดีต่อเด็ก ว่าผู้ใหญ่ที่เถียงกันเรื่องหลักสูตรเด็กเนี่ยตกลงผู้ใหญ่อยากปรับหลักสูตรเพื่อให้การศึกษาดีขึ้นหรือว่าต้องการเอาชนะค้าคานกันทางด้านอุดมการณ์ทางการเมือง คุณเถียงเรื่องไข่ต้มอ่ะเถียงไปสิไม่มีแทบจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยต่อการปฏิรูปการศึกษานะครับ แต่อะไรที่โครงสร้างกันเถอะฮะ เพราะไม่มีใครพูดเรื่องการศึกษาเลย นี่ผมเอามาฝากสั้นๆนะเกี่ยวกับเรื่องไข่ต้มเพราะเป็นห่วงมากว่าเราใช้เวลากันเยอะเกินไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ไม่แตะโครงสร้างปฏิรูปการศึกษา
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้